นี่คือแท่งทองครับพี่
อันนี้แท่งทองนี่ดินกำ
อ๋อ
ครับ ผมเก็บไว้ให้ลูกหลานผม
ครับ
ครับ นี่น่าจะดินกำหมด อันนี้น่าจะแท่งทอง
อืม
ครับ นี่แท่งทอง
แท่งทองใช่
ครับ
เป็นเหลี่ยม
เหลี่ยมจะเป็นแท่งทองจะเป็นเหลี่ยม
ครับ
ว่าห้ามซื้อขายนะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็จะมีรูมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะคัดเก็บเอาไว้
อืม
ไม่ค่อยโชว์
<laughs> เดี๋ยวลำบาก
แล้วเสียของ โชว์แล้วเสียของ
ใช่
แล้วไม่ให้ก็
หาว่าเรา
โกรธไม่ให้โกรธเขาจะมองเราอคติเราทันทีเลยเหมือนมีน้ำใจและน้ำใจคบไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
คนเรามันเป็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่เป็นอย่างนั้น อยากได้
ต้องเอาขึ้นหมดไหมไม่ต้อง
อ่า อ๋อครับไม่ต้องก็ได้พี่
นะถ่ายลงในนี้เลย
เดี๋ยวเราแยกเลยว่ะเดี๋ยวดินแท่งทองต่างหาก
ครับ
เพราะเดี๋ยวผู้ชมยังงง ครับ
นี่จะแท่งทอง
ใช่ครับ พี่เอาเฉพาะดินกำอ่ะพี่
เนี่ยดินกำ
อ๋อนี่แท่งทอง
แท่งทอง
โอเคครับเอาตรงนี้ เดี๋ยวแท่งทองทีหลังเดี๋ยวผมถ่ายรูป
เดี๋ยวตั้งสวย
ครับ นี่เลยเป็นรอยมือ
อะไร ไม่เอาหรอก
เพราะบางสีก็เป็นสีทองนะมันอยู่
ทำไมอ่ะ
ครับ
ที่บารมีพ่อฤาษี
อ๋อ
ฤาษีที่เป็นถ้าเป็นกสิณไฟเนี่ยก็ออกเป็นออกสี
แดงแดง
มันก็ไม่เอาเหรอ
แดงๆก็ถ้าสีขาวก็ออกจากขาวๆอยู่ตามบารมีขอ
ชมพูชมพู อืม
งฤาษีครับ
ครับ
ก็ได้
พ่อปู่ฤาษี
ครับ
แล้วตกลงเสื้อไปถึงไหนละ
พี่เยอะมากเลยนะ
<laughs> ก็เยอะ
อืม
ครับ ผมศรัทธามาก
อืม
ผมเจตนาผมดีเพื่อไว้บูชาและอย่างผมไม่ค้าขาย
ได้ นี่ ขนมา
ใช่
และอย่างผมเก็บไว้ให้ญาติ
บ้านบ้างแล้วยังอ่ะ
ครับ
เมื่อถึงวันนั้นเนี่ยหลวงพ่อใหญ่ก็
เออ
จำเป็น
พูดเสมอว่าที่เกตุมจะไม่มีที่จะยืน
อืมอืม
อืม
ทองอาจจะ
อยู่วัด
เนี่ยราคาแพงกว่าทองอีก
เดี๋ยวจะตัดพวกไอ้นั่นไง
ใช่
ตอนนี้เราห่วงญาติไง
ครับ
โอ้โหขาคณาญาติ
<laughs>
ที่จะต้องมาในภายภายหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ลูกหลานเราแหละ
ทนายจ่ายมีป่ะ เขาขายยังไงทางนู้นอ่ะ
ครับ
ครับ แท่งทองป่ะพี่นะ
แท่งทองแล้วมั้งนะ
อืม
นี่แท่งทองไอ้ดินกำดินกำ
นี่ครับ
ดินกำจะมีรู
ของเขาอร่อยไง
อ๋อ
ดินกำจะมีรู ผมจะคัดๆได้เลย
แล้วแกไปเจอใครมั่งอ่ะเจอเฮียเบอร์ไหม เอาช่างเขาเถอะเอาไปด้วยฮะ
โอเคครับพี่
เขาไปกับใครอ่ะ
เนี่ยจะมีรูหมด
ครับ
ครับ
เอาขับรถไปเองด้วย
โอเคครับ
เก่ง
เนี่ยจะออกสีขาว
อืม
หาดูยากครับเยอะขนาดนี้นะ
ครับ ทีนี้ที่เราเห็นก็คือถ้าจะสังเกตง่ายๆก็ถ้าเป็นดินกำก็จะมีรู
มีรูมีรอยกำมือของพ่อฤาษี
เป็นรอยกำมือของปู่ฤาษีนะครับ
ครับ
แล้วก็ สีขาว ก็จะเป็นบุญบารมีของท่านอีกแบบหนึ่ง
อยู่ที่ว่าท่านทรงอภิญญาพวกนี้ฤาษีมีตบะ
อื
อยู่ที่ว่า
ม
ท่านตบะท่านจะไปทางไหนอ่ะจะเป็นเตโชกสิณวายโยกสิณ
ครับ
อาโปกสิณดินน้ำลมไฟในสี่อย่าง
อ๋อดินน้ำลมไฟ
ครับ
ครับ
ก็จะออกมา
ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นน่าจะเป็น
น่าจะเป็นกสิณไฟ
กสิณไฟนะ
ครับ
อืม
เพราะกสิณมีทั้ง10อย่าง
ครับ เนี่ยครับดูง่ายๆเลยนะ
ครับ
ถ้าจะเป็นรอย
รอย
กำมือ
รอยกำมือ
โอ้นะครับถึงมีที่มาของคำว่าดินกำแล้วก็จะมีรู
ครับ
นะครับ นี่ ไว้ส่องได้นะครับ
ครับ
ส่องตาส่องหายใจ
ครับ
นะครับ
ดมได้
ดมได้
ส่องตาได้ไปเป็นเกี่ยวกับผู้โดนพวกตาเป็นต้อกระจกต้ออะไรต่างๆหาย
ครับ หายหมด ครับ
ครับแช่น้ำกินก็ เป็นน้ำพุทธมนต์ เพื่อล้างโทษทันต่างๆสิ่งเลวร้ายต่างๆอวิชชาต่างๆที่ทำไม่ดีอ่ะ
นี่ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ที่เราสังเกตดูน่าจะมีสีขาวสีชมพู
ครับ
สีแดงอิฐ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ประมาณดินน้ำลมไฟนะครับกสิณต่างๆ
แล้วสมัยก่อนหลวงพ่อใหญ่ก็พูดไว้ดินเนี่ยไม่ใช่มาจากทางเป็นดินภาคเราด้วยนะ
อ๋อ
เป็นดินทางไหนผมจำไม่
สุพรรณใช่ไหมพี่
ดินมาจากทางที่อื่นมา ไม่ใช่ดินทางบ้านเราด้วย
ครับ
ซึ่งถึงแปลก
อ่ะใช้ได้ครับพี่
ครับ
เดี๋ยวเป็น ดินแท่งทอง
ฟ้า
ครับ
ให้พี่เขาเลือกไปก้อน ตั้งใจจะให้
เอานะ เอาไปบูชาเอาไว้
ให้แฟนเลือกพี่ให้จะมีเซนส์ดี
ได้ ดีเข้ามาเลย
สาว สาว พี่เขาให้ก้อนหนึ่งดินกำเร็วมาที่ฐานเอาเลย
ก้อนไหนก็ได้
บุญบารมี
ไม่ค่อยแจกใครง่ายๆนะ
นี่
ครับเอาไว้ยิ่งพระอีกหน่อยมีราคายิ่งกว่าทองอีกแต่เราเก็บเอาไว้เพื่อ เกิดสงครามแก้พิษอะไรอย่างเงี้ย
ดินกำดินกำ นี่พี่เขาให้
ครับ
พี่สุภชัยกับแฟนพี่เขาให้
ตัวถุงพลาสติก
พี่ก้อนหนึ่ง สาวอธิษฐานแล้วสาวชอบก้อนไหนแล้วก็เลือกไป นี่ที่โลกเลยหายโรคหายภัย
ไปแช่
ไม่